เอาแล้วผมตอนนี้ก็เข้าเกมแรนเจอร์แล้วนะครับ อาจจะลงตอนดึกๆนะครับ เพราะว่า เรามาตอนดึกนะตอนเช้าๆก็จะเลิกประมาณ ยี่สิบนะเละๆประมาณสิบนาทีพอนะ เพราะมันดึกมากนะ เพิ่งมาเล่นนะครับผมก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะที่เราลงคลิปกันนะ คลิปแรกก็เป็นคลิปประจานนะ
เทเลโกรีให้ความเห็นฐานะผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวจะมีลงอีกนะมันอยู่ในคอมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้
และเขาจะให้ส่งเธอ
เชื่อมมันลงมาอีกนะแต่ยังไม่เสร็จนะก็แต่ก็
ไปกักตัวในสถาบันทางจิต
จะตัดตัดจบไปนะเพราะเราแพ้นะครับ
อัยการจะร้องขอต่อศาลแบบนี้ แล้วจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ไปสู้เพื่อคัดค้านกับเขา
ก็ถือว่าทำคลิปจบนะ แต่มันจะตัดเป็นตอนๆก็เลยผมก็เลยจะโหลด
เพื่อตัวเธอเองนะลิสเบธ
แอปอัดวิดีโอ แอปตัดต่อมานะ
บอกแล้วไงฉันไม่คุยกับจิตแพทย์ ไม่เด็ดขาด
จะลงทุกวันเสาร์ครับ แต่วันอังคารวันพุธก็ลงเหมือนกันนะ แต่ก็ตั้งว่าเกมที่ไม่ว่างนะ ไม่มีที่ว่างจริงนะผม
หวังว่าคงใส่พอดี เธอต้องปรับทัศนคติ ไม่งั้นเราอาจหมดจิตแพทย์
มา วันนี้ก็มา พี พี นะครับ
ลิสเบธ
เดี๋ยวเราจะตัดต่อให้มันภาพใหญ่ๆหน่อยแล้วกันเนาะ ก็แต่จะลงวันเสาร์นะ ไม่ก็ วันนี้นะ แต่ผมแต่ผมต้องตัดต่อก่อนไง มันยังไม่เสร็จนะ ก็อาจจะลงนี้ไปก่อนนะ แล้วก็จะโดนเพราะไอคลิปเนี้ยน่าจะโดนลบนะ แล้วก็จะมาลงภาพใหญ่นะ ให้มันดูกันชัดๆนะ ก็จะเขียนว่าแก้ไขใหม่นะ โอเค พี พี มีกี่ตังโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ พ่อเหรอคนมาตีแล้ว ยูยี่สิบหกใช่ไหม ใครนะ โอ้แชมเปญสองตัวเหรอ สองสามตัวนะ อืมโหดมาก แชมเปญอะไรจะเยอะขนาดนี้วะ ไปลุยมากเลยด้วย แต่ไม่ต้องกลัวใครก็สู้ได้หมดนะ ยกเว้นคนโหดๆนะผม ก็คืออาจจะยินไม่ชัดแน่นอนนะ เนื่องจากว่า พอผมใส่ไอ้ไมค์ที่ผมใช้เนี่ย ที่มันเป็นหูฟังพอใส่เข้าไปแล้วมันใช้งานไม่ได้ไม่รู้เป็นไร มันใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรหนาก็ไม่รู้นะ ใส่ไปแล้วใช้ไม่ได้นะ ถ้ามันใช้ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูนะ แต่อาจจะยินเสียงชัดกันนะ ถ้าเราใส่นะ โหไม่มีว่ะ เนอะก็ไป stage หลักเลยแล้วกันนะ วันนี้อย่างรวดเร็วเพราะไม่มีเวลานะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่มีเวลานะคุณ ก็ ผมก็ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะไม่ค่อยเล่นนะ ถ้าแบบว่าผมไม่ค่อยเล่นนะมันเล่นยากมากอะ จะดันไปถึงป้อมอีก ถ้าไปดันไม่ใช่เรื่องดันถึงป้อมเนี่ย ดันเอ้ยเชี่ยกดผิด กดผิดกดผิดกดผิด เอ้ยดันกลับไปเลยนะ โอ้โหชิบหายผมจะรอดไหมเนี่ย กดผิดเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยผม ไม่น่ารอดนะโดนทีนึงเนี่ยตายห่าเลยแต่โดนทีนึงเฮี้ยนหมดเลยเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรของมันนะโดนทีนึงไม่เฮี้ยนหมดเลย อะไรวะ ถ้าถ้าไม่อัดป้อมไม่รอดจริงนะตอนนี้ โอ้โหนะ โอ้โห โอ้อะไรวะ งงทีนึงเฮี้ยนหมดเลย
สูตรของวานิชสว่างขึ้นได้สารพัดในครั้งแรกที่
ไม่อัดป้อมนี่ไม่ได้จริงๆนะ
พลังแชมพูสลายคราบ
ไม่ชนะจริงๆอะไม่ผ่านอะต้องอัดป้อมอย่างเดียว
เพราะ เอส พี เอฟ อย่างเดียวอาจไม่พอใหม่ Vaseline Over
นี่ พี พี ไม่หนุกเลยอะ
และ เอส พี เอฟ
ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะเกมแรนเจอร์นะครับผม
บำรุงจากวาสลีน
ดูใกล้ๆปากเลยนะโอ้โหโคตร โคตรนี้เลยนะครับ ก็ อาจจะมีเล่นแมตช์นะครับแต่กลางวันนะครับ สิบนาทีเหมือนเดิมนะสิบนาที กับชิ้นหนึ่งนะ ที่ ตามนี้แล้วกันครับ ตามที่มีเลนเจอร์เล่นทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะไม่นานแล้วครับแต่ผมก็ตัดไปแล้วนะครับ
วาตามินสดชื่น
เพราะว่าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องมาลงอีกอะ ลงในคอมอีกฮะ
ช่วยขจัดรังแค
ลงในคอมมันจะลงพรุ่งนี้นะครับตอนประมาณ เย็นๆหน่อยครับเพราะว่าเราจริงๆเราทำก่อนเย็นนะ ทำตั้งแต่หลายๆวันแล้วเราทำตั้งแต่ วันนี้นะก็ผมจะลงตอนเย็นพรุ่งนี้นะ เราก็จะลง อันนั้นพร้อมเลยนะครับถ้าที่ทำใหม่พร้อมเลยนะ อืม พอกันมีเคลียร์มากเลย โคตรเหนื่อย โอ้โห โคตรมีแบบเนี้ยหนังเลย โอ้ น่าจะไม่ได้ยินเสียงผมมันปิดแม่งเลยนะ ดังมากอะ ขอเพื่อนหน่อย พ่อง ไม่ต้องมาขอเพื่อนผมอะ ผมไม่ให้นะ จุด โอ้โหอะไรวะเออชุนหลี่ออกมาก็สู้ได้ มีตัวตีเยอะนะ มีหลายตัวเหมือนกันตัวตีนะ สามสี่ตัวนะโอ้ตัวตี นี่อีกนี่อีกนะตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ริวไม่เกี่ยว ริวก็มาใช้ประโยชน์ได้ตอนล่างตา โอเคนะตอนนี้ก็
ตอนนี้ ออกมาเมื่อไหร่เนี่ย เพิ่งออกมาเมื่อเช้า
ตัดไปก่อนดีไหม
แบ็คเก้ล่ะ
เพราะแม่งไม่มีเวลาละ
มันโดนนานกว่าฉันหน่อย ดีใจที่ได้เจอแกอีก
เวลา หมดเลย
ตำรวจมาค้นที่นี่วันที่แกโดนจับ
อีกสักหน่อยนึงก็แล้วกันหน่อยเดียวพอ
แต่ไม่เจออะไรเลยนะ แล้วตอนหลังก็มีไอ้ยักษ์หัวทองมาขอที่ทุบหัว
เข้าสุดท้ายนะครับ
เพื่อนแกกับเบกเก้เนี่ยเขาบอกว่ายังไง
เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในวันว่างเป็นคลิปสั้นๆนะตอนเย็นนี่นะผม
มันไม่ใช่เพื่อนฉันอ้าว
แต่บางทีก็อาจจะมีเยอะๆนะอาจจะเป็นแบบคลิปสนุกๆก็มีนะ
เทพกำลังตามล่ามันมันถึงต้องการที่ซ่อนไง ฉันให้ไปอยู่กับวิกเตอร์
แต่ก็ปกติก็ไปลงกันในวันเสาร์ นะปกติลงในวันเสาร์ไม่มีคลิปกากๆกับวันวันอังคารวันจันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์แต่ ผมจะทำส่วนมากนะทำวันวันพุธนะแล้วก็วันศุกร์นะ ไม่ได้ลงเยอะนะผม อ่านะคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนแล้วกัน ไม่มี intro นะ คลิปที่สองไม่มี intro เลยนะคลิปแรกก็ไม่มีนะครับ โอเคนะ